มิลลิถูกจับตาความสัมพันธ์กับแจ็คสันหลังพูดผ่านไลฟ์แบบนี้ เป็นสาวโสดสุดฮอตอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับแรปเปอร์สาวมิลลิดานุภา เพราะในตอนนี้นั้นเธอไม่ได้ปลูกต้นรักกับหนุ่มคนไหนเลย และล่าสุดมิลลิก็ได้ออกมาไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเอง พร้อมทั้งตอบคำถามจากแฟนๆว่าเมื่อไหร่จะลงสตอรี่รัวๆว่ามีแฟน ซึ่งมิลลิเองก็ได้ตอบกลับไปว่าทำไมทุกคนอยากให้หนูมีแฟน และเธอก็ยังได้เปิดเผยต่อว่าเอาจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนนะ เพราะหนูรู้สึกว่าถ้าหนูมีแฟนจริงๆ มันเปิดเผยได้นึกออกไหม แต่สมมุติว่ามันเป็นคนที่ไม่คาดฝัน เป็นคนที่ทุกคนแบบถามว่าจริงหรออะไรแบบนี้ แล้วแม่แม่แฟนๆจะด่าหนูไหม สมมุติมันเป็นอย่างนั้น แม่แม่จะเกลียดหนูหรือเปล่า กลัวนะเนี่ย กลัวโดนด่า หลังจากนั้นต่างก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมาย และต่างพากันเดาไปต่างๆนานาว่าหนุ่มคนที่มิลลีพูดถึงนั้นใช่แจ็คสันหวังหรือไม่